สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราศกรระดับตำบลหนองกุงศรี วันนี้พบกับคุณแม่อะไรคะ แนะนำตัวอีกทีหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ถาวรราชท่าจ้า
จ้ะ
อ่าเป็นกลุ่มสมุนไพรนี่จ้า
ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาสาธิตการทำลูกประคบนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วเราอธิบายความเป็นมานะคะ แล้วก็วิธีขั้นตอนการทำแต่ว่าไม่ได้ปฏิบัตินะคะ วันนี้เราจะมาทำการปฏิบัติและลงมือทำกันเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราเริ่มกันเลยนะคะแม่
อ่า
ค่ะ
เริ่มเลยค่ะ
แม่ห่อแบบเป็นกำได้บ่จ๊ะ
จ้าหอบเลยมาถึงมาสั่งมันได้สองขีด มันกันถึงอีกหอบนึงเท่าๆกันเริ่มจะพอ คนคนแน่มันได้แต่ใบโพด
เดี๋ยวอ่ะ ไหน
หัวเสียมันตัวหัวไหวแล้ว
อันนี้คือสมุนไพรนะคะ
จ้า ลองช่อง
อ่า อันนี้เราจะเอาไปชั่งน้ำหนักก่อนนะคะ อันนี้ได้ป่ะจ๊ะ
เรายางละแต่ยางรัดพ่อเหมือนเหมือนเราไปสร้าง
คันบ่ได้เราก็เฮ็ดใหม่อีกบ่แม่
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ก็เริ่มใหม่อีก
ตัดตัดเชี่ยเดียว
เราจะ เราจะรัดนะคะ เพื่อทำการเอาไปชั่งนะคะ เพราะเราต้องตวงก่อนทุกครั้งชั่งก่อนใช่ไหมแม่
ใช่ไม่ได้ลูกจะไม่เท่ากัน หนูน่ะแล้วไปสั่ง
ดูดูดูตาช่าง
อันนี้นะคะ
สองขีดที่ใส่
ขยับเข้ามาเลยค่ะ อันนี้เราได้หนึ่งขีดค่ะ
ใครอีก
หนึ่งขีดครึ่ง
พ่อ
โอเค ไม่พอเราเติมนะคะ เราใส่อีก
ใส่มันจะลูกเล็กถ้า
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
มีแต่ลูก ลูกจะเท่ากันคือสองขีด
เราจะชั่งทุกครั้งนะคะ เพื่อให้ลูกประคบมีขนาดเท่าเท่ากันนะคะ เริ่มเลยค่ะ
ก่อนอื่นก็เอาสมุนไพรมาชั่งนี่นี่นี่คือเราชั่งแล้วนี่นี่ชั่งแล้วมันจะเริ่มเริ่มหอม
ค่ะ อันนี้ อันนี้สมุนไพรนี่เฮาเตรียมจังได๋เนี่ยแม่
โอ้สมุนไพรพวกนี้ก็คืออันนี้ต้นใบเป้าต้นบะขามส้มใบนาดแล้วก็วานทุกๆอย่างที่เขาปลูกนะคะอยู่เนี่ยอยู่ในกลุ่มของเขาเนี่ยก็วาน
จ้ะ เฮาสิอบไว้ในถังนั่นบ่จ้ะแม่
เอาเอาไปอบพุ่นนะตู้อบเฮาพุ่นละค่ะ
โอ
อบ้โซลาร์เซลล์อบตู้อบ
อ๋อ ตู้อบที่เราดูไปเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ
พ่อ ค่ะ
เดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้ค่ะ
ค่ะ พออบแล้วแล้วเราก็เอามาผสมกันกับหัวเชื้อนะคะ พวกพิมพ์เสนพวกการบูนนั่นแหละค่ะเป็นหัวเชื้อเขา
ค่ะ
แล้วก็จังเริ่มห่อเนี่ยเราก็สิเริ่มห่อ ห่อละสองขีด
ห่อละสองขีดนะคะ
ค่ะ
เราจะชั่งนะคะ เพื่อให้ได้ลูกประคบที่เท่าๆกันนะคะ ค่ะแม่แล้วยังไงต่อคะ
แล้วเราก็เริ่มห่อเลยลูก
แล้วเราก็เริ่มห่อกันเลย
จับตรงนี้เออดึงเข้ามาข้างนี้ด้วย
อย่างนี้เนาะ
อ่านั่นแหละก็เอา
อย่างนี้นะคะ
เออ แล้วก็กลึง
กึ่ง
จ้ากลึงเขาให้ให้ให้แน่นๆแล้วก็ เนี่ยไม้ตี
อันนี้จะเป็นไม้สำหรับตีอย่างนี้ใช่ไหมแม่
ค่ะค่ะค่ะแล้วก็มือก็รัดเข้าไปด้วย ดึงเข้าไปด้วย นั่นแหละแล้วก็ดึงอีกดึงไปเรื่อยๆจนเขาจะแน่นติ๊กนะ จนสีแน่นติ๊กละ
ค่ะนี่นะคะ เราจะเริ่มการทำการรัดนะคะ
อืม
ในเมื่อแน่นแล้วนะคะ ต
รัดึให้แน่นเลย
งๆ รัดให้แน่น
อืม
มี
เอาให้แน่นเลยใช่ไหม เอาที่เสียบ
อ๋อ นี่นะคะ อุ้ยยางขาดไปแล้วค่ะ
เอามา
<laughs> ยางขาดเส้นหนึ่งไปแล้วค่ะ
เอาใหม่อีก
นี่ค่ะ แล้วเราจะทำการเอา
เชือกรัด
เชือกขาวนะคะ รัดอีกทีนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ถ้าอย่างนี้ไม่ได้ ยังไม่เสร็จนะคะ
เพราะว่าเวลาเราไปเอาไปอบยางสิขาด
อ๋อ เอาไปอบยางสิขาด
เนาะ
เราได้ต้องอีก
เราต้องมัดด้วยเชือก
อืม
แต่ก่อนมัดด้วยเชือกบ่ยางรัดมันจะไม่สวยลูกประคบจะไม่แน่น
อืม จ้า
ที่ตาเข้าอยู่นี่ไปใส่นอกหันเนาะ ไม่เอามาอยู่เลย
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรารอไปมัดเชือกกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเชือก ดึงมาดึงออกให้แบะๆที่ว่าสั้นๆดึงขึ้น จ้า ดึงให้แน่นๆสั้น
นี่นะคะถ้าผ้ามัน มันไม่ไม่มันสั้นเกินไปเราก็จะดึงออกมานะคะ
อ่าพอเสร็จแล้วก็
ได้ได้ป่ะจ๊ะแม่
รัดขึ้นหมดแล้วก็ เริ่มต่อ
อ่ะ
มันก็จับตรงนี้นี่นี่ ให้ตรงกัน แต่แม่เป็น
โอ้นี่จังสีกันบ่
เออ
มัดป่ะจ๊ะแม่
นี่ ยังยัง นี่วาง นี่ นี่เขาก็จะอยู่นี้
อืมจ้ะ
ใช่ไหมเราเขาจับมันที่ว่าใส่ละเสือกเลยหนูใส่เสือกไว้
จับจั่งซี้ เนี่ยใส่
เสือกมัด ใส่ตรงที่มันเห็นมันตรงกับที่ที่เขาจับ
อ๋อ
อันนี้นี่เออเนี่ย
โอ้มันยากอยู่ตัวนี้แม่
มัดเลยบ้าง แล้วก็มัด
ละเอียดมากค่ะ
แล้วก็มัดด้วย มัดให้แน่นเนี่ย
อืม
แล้วก็เริ่มนี่ใช่ไหม
แล้วก็มาทางนี้บอก
อืมเอาไป ดึงให้บานให้สวย จะดึงให้เขาสวย แล้วก็ พับเขาลง พับเขาออกมาไป
แม่พับเลยค่ะ
นี่ก็พับออกมา
อ๋อก็พับแล้วแต่ครั้งหนึ่ง
นี่เส้นเส้นได้ห้อง
จ้ะยาว
นี่เส้นสั้นออกมาขึ้นมา
อันนี้จะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะว่าขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากแต่ว่าเฮาสิไปยุ่งยากมองว่าเฮาต้องปลูกสมุนไพร
สมุนไพร
แล้วเฮาต้องเอาไปอบแห้งก่อนแต่ว่าจะ
อืมแล้วก็หมัก ใช้เวลาหมักเป็นเดือน
ใช้เวลาหมักเป็นเดือนแต่ว่าอันนี้เรามาให้ดูว่าเราทำยังไงการห่อไม่ได้ยากนะคะพอมา ดูแล้วเนาะมาลองทำแล้ว ก็ยากป่ะแม่แต่ว่ามัน
บ่จริงแล้วบ่ยากหรอกลูกกับมันมีถ้ามีเฮามีไอ้อิหยังเขาเอิ้นหยังพวกนี้แล้วนี่
สมุนไพรแล้วจ้ะ
ไม่ยาก
คือทุกอย่างครบพร้อมพร้อมสำหรับการทำ
เฮาสิยากคือเฮาบ่มีพวกอุปกรณ์นี่ล่ะ
โอ้ ไปหาอุปกรณ์เนาะ
จ้าปลูกเพื่อสิได้เพื่อสิได้ปลูกจังต้นนั้นเอ่อ ไอ้ใบอันเนี้ยใบเป้าเนี่ยเราก็ไปเอาหาอยู่ในป่าเพื่อมาปลูก
จ้ะ จ้ะ จ้ะแม่
ใบหนาดก็มาปลูก
โอ้
มะขามส้มก็ใช้เวลาปลูก
อืม
เอามะขามส้ม
จ้ะส่วนมันสิใหญ่ส่วนมันสิสิได้ผลเนาะ
ส่วนมันสิได้ส่วนสิได้ หัดแบบหัดแบบห้องเพิ่นมาถือขอเพิ่นมามาเฮ็ดมันก็บ่ดี
กว่าเราจะทำ แม่นจ้ะเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดอันเฮ็ดใส่ของเฮาแม่นบ่ในชุมชนด้วยนะคะ
ในชุมชนต้องมี
อันนี้ ค่ะ
มีในกลุ่มเรานี่แหละนี่ในบ้านเฮานี่ล่ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็น
เป็นกลุ่มสมุนไพร
กลุ่มสมุนไพรนะคะของศกรระดับตำบลหนองกุงศรีนะคะแล้วก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์นะคะแม่นี่กล่องที่ใส่ใส่แล้วบ่ขอเอานี่นะคะเรากำลังแพ็คนะคะกำลังนำใส่กล่องนะคะบรรจุนะคะแต่ว่าเราต้องสอดเชือกก่อนนะคะ แล้วเราก็จะนำแบรนด์มาติด
แม่ก็ก็ไปติด ติดแบรนด์หนูเองอย่าที่จะแบรนด์แม่ใส่แบรนด์แม่ใส่ก็มี
ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ ค่ะ
แต่แบรนด์หนูใส่เลย
อย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีโลโก้นะคะแบรนด์นะคะแต่ละ คนนะคะติดไว้นะคะเพื่อเพิ่ม แพ็กเกจให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแม่ใช่ไหมคะ
ก็จะ จ้ะเสร็จแล้วมีแต่ติดแบรนด์
เสร็จแล้วนะคะอันวันนี้นะคะเรามา สาธิตการทำลูกประคบนะคะแต่เราจะไม่ได้สาธิตตั้งแต่เริ่มต้นนะคะคือกว่าจะไปเริ่มต้นเนาะแม่กว่าจะ
ไปขุดหว่าน
ไปขุดหว่านไปตัด
ไปตัด
ต้นเอ่ออะไรมะขามมานะคะ
มะขาม แล้วก็มะลิใบมะขาม
ต้องมาอบ อีกเนาะ
มะลิใส่กะละมังซะก่อนจังได้มายายใส่แล้วเขาไปอบ
อืม จ้า ค่ะ
อบเป็นมื้อสองมื้อก่อน
คือ มันใช้วิธีการแบบเยอะมากเราก็เลยมาทำขั้นตอนการห่อให้ดูเลยนะคะส่วนรายละเอียดนะคะเดี๋ยวจะเพิ่มเติมให้นะคะว่าใช้สมุนไพรอะไรบ้างเนาะ
อ่าเยอะ จ้า
อ่าตู้อบ
ถ้าสนใจก็แท็กมา
เอ่อ มีมีเพจนะคะเดี๋ยวจะแปะอ่า
อืม
YouTube คุณแม่ไว้ให้ด้วยนะคะเนาะเดี๋ยวยังไงถ้าใครสนใจนะคะหรือว่า
จ้า
อ่าอยากมาชมนะคะที่อ่าไหนคะแม่
จ้ากลุ่มของเฮาเนี่ยกลุ่มสมุนไพร
ที่ศกร
จ้า
ระดับตำบลหนองกุงศรีนะคะ
อำเภอโนนสะอาด
ค่ะ
จังหวัดอุดรธานีเฮานี่ล่ะค่ะ
ค่ะอ่าต่อไปนะคะเราจะไปทำอะไรสาธิตอะไรให้ชมเกี่ยวกับสมุนไพรนะคะยังมีอีกเยอะเนาะ
จ้า
ทั้งยาหม่องนะคะสบู่นะคะสบู่อะไรนะแม่
สบู่ลังไหม
เออสบู่ลังไหมนะคะ
เอ่อตัวตัว ตัวว่านหรือตัวสมุนไพรที่เขาเป็นต้นอยู่อ่ะก็มีถ้าจะ ดูก็ต้องไปดู
ยังมีมากมายนะคะ สมุนไพรอยู่ที่ศกรระดับตำบลหนองกุงศรีเรานะคะ อ่ายังไงก็ติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ อ่าติดตามว่าเราจะพาไปทำสมุนไพรอะไรในตอนต่อไปนะคะ
อยากคุยหยังก็แท็กมาสิพาเฮ็ด
จ้า
<laughs> บ่แพงความรู้
แม่บอกว่าอยากหูหยังกาแท็กมาบ่แพงความรู้ <laughs> จ้าวันนี้ก็
อืม
ขอบคุณคุณแม่นะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ที่ให้ความรู้และ สอนการทำลูกประคบนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ